โธ่ ใจจะขาดให้ได้เลย เสียงหวอนะ มันหนาวจับเข้าไปในหัวใจเลยลูก
พ่อดอกมะลิจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เสียงปืนกลเสียงระเบิดดังเกือบทั้งคืน
อ๋อ
เขาคงไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้งคะ
นี่มันเกิดสงครามขึ้นจริงๆแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไรนาเลือกสวนมันก็ไม่เลือก มันไม่เกี่ยวเลยยังโดนเลยลูก แล้วที่อู่ล่ะไม่โดนเหรอลูกเหรอ
ระเบิดคงจะลงไม่แม่นขนาดนั้นหรอกมั้งคะ
พ่อคนนั้นนะเขาคนกล้าซะด้วยนะ คงไม่เที่ยวไปหลบๆซ่อนๆเหมือนคนอื่นเขาหรอก ชะดีชะร้ายจะโดนลูกหลงเข้าก็ไม่รู้ ตัวเองยังไม่สมประกอบอยู่ด้วย
ถ้าเขาเป็นอะไรไปนะครอบครัวก็คงเสียใจ เขาเป็นลูกคนเดียวซะด้วยสิเห็นเขาเล่าให้ฟังนะลูก
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูก แม่ก็คงจะขาดใจตายเหมือนกันนะ พูดไป น้องอาง
มนัสเขาก็ลูกคนเดียวเหมือนกันนะคะ
ลุงเองก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรมันเลยนะจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้
นัทเขาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาเขาสัญญากับหนูเอาไว้
ลุงก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ที่บ้านนะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า โดนลูกหลงบ้างไหม
ไม่หรอกค่ะแม่กับยายแล้วก็หนูลงไปหลบกันในท้องร่องอะค่ะ
เมืองไทยเราหน่อยนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยยังโดนหนักขนาดนี้ และที่อังกฤษ ที่เจ้าวานัทมันอยู่ โดยเฉพาะเป็นคู่สงครามกัน จะหนักขนาดไหน
เชื่อหนูเถอะค่ะ นัทเขาต้องไม่เป็นอะไร
หนูก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังในตัวมันเลยนะ
ค่ะ หนูไม่เคยสิ้นหวังในตัวเขาแล้วค่ะ
เมืองไทยเราเนี่ยนะนอกจากลุงแล้วนะ ก็มีหนูเท่านั้นนะที่จะทำให้มันกลับมาได้
ค่ะ
สัญญานะลูกนะ
ค่ะ หนูเคยสัญญากับนัทเขาเอาไว้ หนูไม่กลับคำหรอกค่ะ
พี่เมียน มาทำอะไรลับๆล่อๆอยู่นั่นล่ะฮะ
เปล่าหรอกคิดถึงก็เลยมาหา
มาเยี่ยมก็ขึ้นมาสิมาด้อมๆมองๆอะไรบ้านนี้ไม่มีอะไรเป็นความลับหรอกนะ
ดูสิ แม่ออนพูดเข้าไปนั่นแน่นี่ฉันเนี่ยไม่ได้มาสอดรู้สอดเห็นอะไรหรอกนะ
ก็ยังไม่มีใครเขาว่าเลยนะว่าเรานะมาสอดรู้สอดเห็น
นี่ เป็นยังไงมั่งล่ะเมื่อคืนเนี่ยระเบิดมันลงฉันนี่นะวิ่งหนีซะหูตูบเลย
ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ดีแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยพ่อดอกมะลิเข้ามาอยู่ด้วย
พ่อดอกมะลิ ใครอะพ่อดอกมะลิอะ
ก็ในช่างที่อู่ไงเล่า
อ้าวเหรอ เอ๊ะ เมื่อคืนเนี้ยระเบิดลงตอนกลางคืน เอ๊ะแล้วทำไมพ่อดอกมะลิอะไรเนี่ยมาตอนกลางค่ำกลางคืนล่ะ
อ๋อก็เขามากินข้าว
เอาแล้วเขามากินข้าวอุ้ยเขามากินข้าวกินเสร็จแล้วอ่ะเขานอนห้องไหนอ่ะนอนห้องนี้หรือว่านอนห้องนี้หรือห้องนี้เอ๊ะห้องไหนฮะ
อ๋ออีนี่ เขากินเสร็จเขาก็ไปนอนบ้านเขาสิเรื่องอะไรมานอนที่นี่เราเอ้ยนี่
เปล่าหรอกน่ะก็เห็นเขาว่ากันว่าแวะเวียนมาบ่อยๆอ่ะชาวบ้านนะเขาไปลือกันนะ
ชาวบ้านไม่มีใครเขาเลยหรอกก็มีแต่มึงนั่นแหละที่ปากม้า
เอ้า ยาย กินหมากกินปูนมากไปแล้วเปล่า
อ่ะนี่ว่ากูร้อนเหรอ
อ้าว
แม่คะ นี่ยายเมียนคนเขามีน้ำใจแวะมาเยี่ยมเฉยๆไม่มีนอกไม่มีในอะไรหรอก
เอา ก็ใครไปว่ามีนอกมีในอะไรเล่า
อ้าว บายกันดีอยู่นะ
นี่ไอ้บัวเป็นไงบ้างไอ้ผลล่ะ
ฮะเดี๋ยวตาผลเป็นอะไรหรอ
นี่ไอ้เมียน
ฮะ
แกนี่ไม่รู้สักเรื่องได้ไหม
น่าเรื่องเนี้ยขอรู้เรื่องน่ะ
ก็เห็นอยากรู้ทุกเรื่องแหละ แกนี่น่าเบื่อแท้ แม่ออน เมื่อคืนเนี่ย ระเบิดลงในสวนน่ะต้นไม้ล้มไปหลายต้นเหมือนกันนะ
โอ้ยไม่โดนคนก็บุญแล้วล่ะ แล้วแกสองคนอ่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก ผลน่ะดีขึ้นแล้ว
ล้อเล่น
ขาด แม่ออน ฉันว่ามันเอาจริงๆนะเนี่ย
ไอ้สงครามคนนอกเนี่ยนะมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สงครามปากคนเนี่ยสิมันน่าตบจริงๆเลย
เอาซะเลยดีไม่เล่า เฮ้ยพูดแล้วมันขึ้นเอาซะเลยคิดว่าตอบแทนบุญคุณที่ช่วยฉันกับไอ้ผลแล้วกัน
แหมนี่บ้านเนี้ยดุกันจริงๆเลยนะ เอาละฉันลาแล้วนะแม่ออน
จ้าเชิญตามสบาย ถ้าวันหลังไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่ต้องมานะ
จ้ะเอาไว้วันหลังอะนะจะ
ไม่ต้องมา ไป ของมันขึ้นแล้วไป
อ้าวดุอะไรกันนักหนานะ
ก็พูดอย่างนี้ ยังจะอยู่อีกเหรอ
ปากมันเหมือนคนธรรมดาซะที่ไหนแล้ว
เป็นไงยายไปออน
ดี
ของมันขึ้นปิดเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปลอดภัยดีค่ะ แล้ว
นี่ ผมมารบกวนหรือเปล่าครับ
เชิญค่ะ
รากเธอ ดับสู